คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องระบำดวงดาว ละครเรื่องนี้มีออยธนาประกบคู่กับพลอยเชอร์มาน โดยได้ผู้กำกับฝีมือดีอย่างพี่โอ เอ๊ะ เรือพี่ปลา หืมเรือพี่โอ โอ้ยนี่ละครเรื่องเดียวไม่ผู้กำกับถึงสองคนเลยล่ะเนี่ย
ตรงนี้คือแบบเหมือนเหมือนนั่งอึ้งเศร้าอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมป๋าอยู่ฝั่งนี้
มานี่ มองไปนู่นคิด มองไปถึงบ้านเขาเลยนู่น
โอ๊ยตายตายเอ๊ะเข้าใจแล้วค่ะ ที่แท้ละครเรื่องนี้ก็มีพี่โอเป็นผู้กำกับ ส่วนผู้กำกับอย่างพี่ปลาก็มาเป็นนักแสดงโดยเล่นเป็นผู้กำกับ โอ้ยเห็นแล้ว เจละสับสนในบทบาทแทน คุณผู้ชมค่ะ และด้วยสภาวะโลกร้อนที่เป็นอยู่ จึงทำให้กองถ่ายละครเรื่องระบำดวงดาวนี้ ต้องเผชิญหน้ากับสภาพอากาศที่ร้อนซะยิ่งกว่าอยู่ในเตาอบ นักแสดงแต่ละคนจึงต้องสรรหาวิธีการต่างๆเพื่อมาคลายร้อนให้กับตนเอง แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ยังไม่วายที่จะมีเหงื่อ ทำให้ต้องคอยซับเหงื่อกันอยู่บ่อยๆมีทั้งให้ทีมงานช่วยซับ และมีทั้งซับตัวเอง หยุดค่ะ แอะแอะ ซับเองน่ะไม่ว่า แต่ที่ซ่อนทิชชู่เนี่ย ต้องลึกลับอยู่ในซอกหลืบ ขนาดนี้เลยเหรอคะคนพี่ เอ
แอบเก็บเอาไว้ แอบเก็บเอาไว้ บอกใครไม่ได้ทั้งนั้น
คุณผู้ชมค่ะ เนื่องจากพี่หมา ได้นำเอาทิชชู่ ไปซ่อนไว้ในที่ลับ จนหมดกล่อง พระเอกอย่างออยธนาจึงต้องหาวิธีใหม่ในการคลายร้อน ด้วยการให้ทีมงาน เช็ดร่างกาย และลูบไหลด้วยแป้งเย็นเนียนนะ เออเออ ให้ถึงเนื้อถึงตัวกันขนาดนี้ แอะพระพี่คะ ถ้าเจจะขอสมัครมาเป็นทีมงานอีกสักคน ยังจะทันไหมคะพี่
ร้อนร้อนเกินทนมันร้อนเกินไป ร้อนร้อนเหลือกำลังมันร้อนข้างใน ร้อนร้อนทีไรได้ร้อนเป็นไฟ ใจมันร้อนเป็นไฟ